เย่โว้ เรียงมันมาเป็นแถวเลยแล้วฉันจะเผามันให้เหี้ยม ฮะพูดจริงนะทำแบบนี้ทั้งวันก็ยังได้
ยินดีด้วย นายเนี่ยเจ้าแห่งการฝึกยิงเป้าตัวจริงเลย
โอ้ฝึกยิงเป้างั้นเหรอ Kay/O นี่นายแซะราชาอย่างฉันงั้นเหรอ
นายไม่ใช่ราชา นายก็คะแนนเท่ากับพวกเราทุกคนเนี่ยล่ะ จะลองเกมที่หุ่นยนต์มันยิงสวนได้ดูไหมล่ะ
จะอะไรก็จัดมารับรองว่าซัดให้เรียบ
<coughs> งั้นก็เชิญเลย
โอเคมีเกมอื่นไหม
ลุยเลย
ได้ ทักทายเล็กบอดหน่อย สุดยอดการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์และกระสุน ทีนี้นายก็จะฝึกกับ เอ่อ แบบตัวเอง
ฮ่าฮ่าฉันแทงข้างเจ้าหุ่นนั่นแล้วกัน
นายเอาอยู่แน่พ่อรูปหล่อ
ไปไหนแล้ว
ฮ่าฮ่า
ฮ่าเงียบไปเลย
โชคดีของนายที่ฉันซื้อเสื้อมาเพียบเลย
อย่ามาขวางทางฉันฝ่าบาท
Somebody call the doctor.
เออ เออเออ นี่น่าขายหน้าชะมัด
Destination, nothing's gonna free me from my imagination. There ain't no finish line, no door to open that's gonna liberate me from my sense of broken.
โอ้ เขาทำให้ฉันประทับใจ
เขาทำฉันรวยเหลือหลาย
โอ้ย ฉันน่าจะเลือกเกมนี้นะ
<laughs> จะชนะได้ก็ต้องรู้จักเสียสละ ไม่ใช่แนวของนายหรอก
เฮ้ทุกคน มาลุยกันอีกทีเถอะนะ ได้เวลาเอาคืนเรื่องเสื้อแล้ว ถึงตาฉัน
เสร็จฉัน
ฮ่านี่ละทีมเหล็กร้อนแรง อะไรกันวะ
เอาละหมดเวลาสนุกแล้วไปเตรียมตัว
ทีมเหล็กร้อนแรงเนี่ยนะถามจริง
อะไรเล่าไฟกันเหล็กไง
เออ
ไม่เอาหน้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อู้นายนี่เดินเร็วจัง
ฮ่า
หุ่นไฟบินเป็นยังไง โอ้หุ่นกระโดดยิงอะ โอ้คู่หูสุด ครับ พวกเครื่องจักรคือยอดนักเผา
นายรู้ว่าฉันถูกตามแกหมายฆ่านาย
ไม่เอาหน้านี่มันเจ๋งออก